ตอนที่ สองร้อยสามสิบสาม ชื่อตอนว่า ชา ราชาแห่งเผ่ามายา มันเป็นตาข่ายเลเซอร์ ม่านตาของหุ่นเชิดทั้งสองพลันหรี่ลงในทันที พวกมันเห็นลูกบอลโลหะสีเงิน เบ่งบานออกมาคล้ายกับดอกบัว และทำการยิงเลเซอร์อันทรงพลังออกมานับหลายร้อยสาย มันเป็นตาข่ายเลเซอร์ที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ ห้าสิบ เมตร มันพุ่งผ่านอากาศออกไป หุ่นเชิดเห็นได้ชัดว่าเกิดความหวาดกลัว และตาข่ายเลเซอร์พวกนั้นพยายามที่จะปรับเปลี่ยนทิศทาง และเร่งความเร็วของการบินตนเองในทันที เพื่อที่จะพยายามหนีออกไปจากตาข่ายเลเซอร์นี้ แต่น่าเสียดาย เวลาทุกอย่างอยู่ภายใต้การคำนวณที่แม่นยำของฮั่นหลาง เขาจงใจใช้ปีศาจกรงเล็บ และพาเขากระโดดขึ้นมาให้ใกล้กับหุ่นเชิดทั้งสองตัว จากการต่อสู้ที่ผ่านมาอย่างต่อเนื่อง เขาสามารถคำนวณความเร็วของพวกมันได้ เมื่อเขารวบรวมข้อมูลในการบินของข้าศึกได้มากพอแล้ว เขาก็ทำการตอบโต้กลับมาอย่างรุนแรง ตาข่ายเลเซอร์พลันพุ่งผ่านหุ่นเชิดทั้งสองตัวอย่างรวดเร็ว มันตัดผ่านหุ่นเชิดทั้งสองตัว ก่อนที่เศษเนื้อจะร่วงหล่นลงจากฟากฟ้า ผึบ ฮั่นหลางใช้มือทั้งสองข้างของเขา พยุงตัวเองลงสู่พื้นดิน ในเวลาเดียวกัน หุ่นเชิดทั้งสองตัวก็ถูกสับ แล้วร่างก็ร่วงลงสู่พื้นดิน ไกลออกไปจากฮั่นหลาง เห็นได้ชัดว่าพวกมันเป็นมัมมี่สองตัว ภายในร่างกายของพวกมันได้รับการปรับแต่งด้วยชิ้นส่วนเครื่องจักรกล เจ้ามีอาวุธบ้าอะไรอีก เอาออกมาให้หมด ฮั่นหลางพลันตะโกนขึ้นไปบนท้องฟ้า นี่เป็นการต่อสู้ที่แปลกประหลาด นักเชิดหุ่นไม่ต้องการแสดงตัวตน และกำลังใช้หุ่นเชิด อุปกรณ์สิ่งประดิษฐ์ต่างๆ เพื่อทำการต่อสู้กับฮั่นหลาง มันเป็นการต่อสู้ที่ดูว่าใครจะมีอุปกรณ์ที่มีคุณภาพ และมีปริมาณมากกว่ากัน การรบครั้งนี้เพิ่งจะเริ่มต้น แต่ฮั่นหลางได้ใช้ปืนเลเซอร์พาดไหล่ของเขาสองกระบอก และราชาเถากระหายเลือดไปแล้ว ซึ่งเป็นราชาพืชป้องกันที่มีค่า แต่นักเชิดหุ่นดูเหมือนจะมีความสูญเสียที่มากกว่า หุ่นเชิดระดับต่ำนับไม่ถ้วนถูกพังทลาย หุ่นเชิดบินสองตัว และหุ่นเชิดสัตว์ร้ายขนาดใหญ่อีกหนึ่งตัว คลื่น อีกหนึ่งหุ่นเชิดที่อยู่ในระดับสูงพลันถูกส่งออกมา มันเป็นหุ่นเชิดงูที่ดูว่องไวมาก วิธีการของการโจมตีของมันไม่ได้พึ่งพาปากและฟัน หากแต่เป็นใบมีดที่อยู่รอบตัวของมัน ใบมีดเหล่านี้ถูกนำมาติดอยู่บนร่างกายของหุ่นเชิดงูตัวใหญ่ ทำให้มันมีร่างกายที่ใหญ่โตมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร จนดูเหมือนกับว่ามันเป็นเม่นทะเลชนิดหนึ่ง หนามแหลมคมที่อยู่รอบตัวพวกมันเหล่านี้ ไม่เพียงแต่จะมีความแหลมคม แต่ยังเป็นพิษ และสามารถทำการยืดขยายออกไปได้อย่างอิสระ บางครั้งฮั่นหลางตั้งใจจะเข้าไปใกล้ แต่หุ่นเชิดงูขนาดใหญ่ยักษ์นี้ ก็ขยายตัวออกไปเกือบสิบเมตร และบังคับให้ฮั่นหลางต้องถอยหลบออกไปในทันที อย่างไม่มีทางเลือกอื่น ในเวลาเดียวกัน จิ้งจอกเงินตัวเล็กที่มีประโยชน์ มันสามารถผ่านเหล่าหนามมีพิษจำนวนมากเหล่านี้ออกไปได้ ในพริบตา มันก็ใช้กรงเล็บเล็กๆของมัน ฉีกเปิดร่างกายของหุ่นเชิดงู และก็วิ่งเข้าไปภายใน ไม่นานต่อมา หุ่นเชิดงูก็พลันหยุดนิ่ง เนื่องจากมันถูกจัดการจากภายใน ไม่ทราบว่าทำไม นักหุ่นเชิดจึงได้หยุดการโจมตีของเขา หลังจากนั้นไม่นานฮันหลางก็ได้ยินเสียงที่คล้ายกับว่ากลืนไม่เข้าคายไม่ออก ดังออกมาว่าข้าประเมินเจ้าผิดไปจริงๆและดูเหมือนว่าข้าได้ทำผิดพลาดไปอย่างร้ายแรงหุ่นเชิดทั้งหมดของข้าถูกทำลายอย่างง่ายๆข้ารักพวกมันก่อนหน้านี้ข้าคาดการไว้ว่าต้องใช้เพียงแค่หนึ่งหรือสองหุ่นเชิดเท่านั้นเพื่อจัดการกับเจ้าแต่ข้าคิดผิดเมื่อต้องจัดการกับศัตรูเช่นเจ้าข้าต้องใช้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ข้ามีเมื่อเป็นเช่นนี้ข้าจะใช้ทุกอย่างทั้งหมดที่มีเพื่อส่งเจ้ากลับสู่บ้านเก่าฮันหลางพันขมวดคิ้วเล็กน้อยคราวนี้นักเชิดหุ่นไม่ได้ซ่อนตัวเสียงของเขาดังออกมาจากหุ่นเชิดระดับต่ำที่อยู่ไกลๆแต่ในไม่ช้าฮันหลางก็ประหลาดใจเมื่อเขาพบว่านี่ไม่ใช่ข้อความจากระยะไกลหากจะเป็นนักหุ่นเชิดคนนั้นอยู่ที่นี่มาโดยตลอดมันเป็นเพียงแต่ฮันหลางไม่ทราบว่าเทคนิคใดที่เขาใช้เพื่ออำพรางตัวให้รอดพ้นจากการตรวจสอบโดยเนตรแห่งความมืดของฮั่นหลาง หุ่นเชิดระดับต่ำพลันก้มตัวลงและก็มีเสียงดังออกมาคล้ายกับเสียงพลุระเบิดร่างกายของหุ่นกลายเป็นใหญ่มากขึ้นและก็ใหญ่ขึ้นจนในที่สุดก็แตกสลายออกไปและเผยให้เห็นเป็นร่างในชุดรบสีดำเมื่อฮั่นหลางหันกลับไปมองเขาก็เห็นใบหน้าของนักเชิดหุ่นใบหน้าของเขาปกคลุมไปด้วยสีสันจมูกเหี่ยวเบ้าตาลึกเขามีลักษณะคล้ายกับชนเผ่ามายามีสี่หัวอยู่บนไหล่ของเขาสองหัวอยู่ทางด้านซ้ายอีกสองหัวอยู่ทางด้านขวาไม่ทราบว่าสี่หัวนี้เป็นอาวุธหรือว่าของตกแต่งหัวที่เย็บติดบนไหล่เช่นนี้มันทำให้ฮั่นหลางรู้สึกไม่สบายใจ คลื่นหุ่นเชิดปีนออกมาจากใต้ดินตามมาด้วยหุ่นเชิดมนุษย์ร่างใหญ่และหุ่นเชิดมนุษย์ร่างเล็กหุ่นเชิดมนุษย์บินหุ่นเชิดแมลงหุ่นเชิดสัตว์หลายมากมายฮันหลางรู้สึกราวกับว่าเขาอยู่ในพิพิธภัณฑ์ที่จัดแสดงหุ่นเชิดมันมีความหลากหลายมากมายอย่างไม่ต้องสงสัยหุ่นเชิดหลายร้อยตัวเหล่านี้ล้วนแต่อยู่ในระดับสูงเมื่อเทียบกับ สองสาม ตัวที่ฮันหลางเพิ่งต่อสู้ก่อนหน้านี้และนั่นไม่ใช่สิ่งที่ฮันหลางกังวลมากที่สุดอะไรคือสิ่งที่จะส่งผลต่อหัวทั้งสีบนไหล่ของนักหุ่นเชิดและหมวกหมาป่าที่เขาสวมใส่แม้แต่ตัวของนักหุ่นเชิดก็ยังเต็มไปด้วยความลึกลับจนทำให้ฮันหลางไม่อาจคาดเดาสิ่งใดๆได้ เนตรแห่งความมืดเปิดฮันหลางพลันกล่าวขึ้นในใจโดยเขาใช้วิสัยทัศน์แห่งความมืดของเขาเพื่อดูหุ่นเชิดที่อยู่ด้านหน้าของเขาหลังจากที่ฮันหลางเปิดดวงตาข้างขวาของเขาเขาก็อดที่จะรู้สึกแปลกใจไม่ได้นักเชิดหุ่นคนนี้ไม่มีร่องรอยของชีวิตอยู่เขาดูราวกับว่าเป็นหุ่นเชิดในก่อนหน้านี้มันปรากฏเป็นหินสีดำที่อยู่ภายใต้การมองเห็นจากเนตรแห่งความมืดสิ่งมีชีวิตที่ไม่มีร่องรอยของชีวิตกันหรือในขณะที่ฮันหลางรู้สึกอยากรู้อยากเห็นและเขากำลังคิดอยู่นั้นนักหุ่นเชิดคนนั้นก็ได้พูดออกมาอีกครั้งว่าเจ้าคือฮั่นหลางข้าตามหาเจ้าเป็นเวลานานแล้วฮั่นหลางพยักหน้าใช่ข้าคือฮั่นหลางและเจ้าคงจะเป็นหนึ่งในสามราชาแห่งเผ่ามายาที่ชื่อชาราชาแห่งเผ่ามายาหรือที่เรียกกันว่าราชาหุ่นเชิดราชาชาพันหัวเราะเยาะในเมื่อเจ้ารู้ว่าข้าเป็นใครเจ้าก็คงจะรู้ว่าทำไมข้าต้องฆ่าเจ้าในตอนนี้ฮั่นหลางพันตอบว่าอาจจะต้องการแก้แค้นให้กับราชาแมนดาลาที่เป็นน้องชายของเจ้า ราชาชาเริ่มหัวเราะออกมาอย่างบ้าคลั่งและกล่าวออกมาด้วยความรังเกียจว่า พวกเราเผ่ามายา ทั้งพ่อทั้งแม่ของเราสามารถถูกฆ่าตายหรือถูกกินได้ แล้วพี่น้องจะมาจากไหนกัน ราชาแมนดาลาเป็นราชาพิษ และเขาก็เป็นคนที่ชั่วช้ามากที่สุดในบรรดาเผ่ามายา เขาเคยวางยาพิษเมื่อนานมาแล้ว เพื่อควบคุมและแบล็กเมล์ข้า เพื่อเอาหุ่นเชิดที่มีค่าที่สุดของข้า น้ำเสียงพลันเปลี่ยนไปอย่างฉับพลัน ในตาที่ดูคล้ายกับงูของราชาชา เหลือบมองมาที่ฮั่นหลางและพูดต่อว่า แน่นอนว่าข้าก็ไม่ปล่อยให้เขาไปง่ายๆ ข้าได้ใช้เทคนิคหุ่นเชิดมนุษย์กับเขา มันเหมือนกับพวกเราสองคนมีบางสิ่งที่เชื่อมโยงกันและกัน เดิมทีนี่มันก็ไม่มีอะไร พวกเราเผ่ามายาต่างก็ควบคุมและตีกรอบของกันและกัน แต่น่าเสียดายที่ราชาแมนดาลาตกตายด้วยมือของเจ้า เขาขอยืมหุ่นเชิดควบคุมของข้าไป ดังนั้นข้ารู้ดีว่าเจ้าเป็นคนที่จัดการกับเขา พวกเราได้ทำการติดตั้งตัวแจ้งเตือนเอาไว้ ถ้าเขาตายข้าจะต้องแก้แค้นแทนเขา มิฉะนั้นพิษจะส่งผลต่อข้าและข้าก็จะตาย และถ้าข้าตายในขณะที่แมนดาลายังมีชีวิตอยู่ เขาก็จะต้องแก้แค้นให้กับข้า มิฉะนั้นหุ่นเชิดพยาธิที่ข้าได้ติดตั้งเอาไว้ มันก็จะมีผลและฆ่าเขาในที่สุด เจ้าคงจะไม่เข้าใจว่าทำไมข้าต้องฆ่าเจ้าในตอนนี้ เพราะถ้าเจ้าไม่ตายข้าจะไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้ ฮั่นหลางส่ายหน้าเล็กน้อย และพูดออกมาพร้อมด้วยรอยยิ้มว่า ข้าคิดว่าเจ้าถูกหลอกแล้ว ข้ารู้เรื่องเภสัชวิทยาอยู่บ้างเล็กน้อย ยาพิษที่เจ้าพูดถึงนี้ มันไม่มีอยู่ในโลกนี้ แต่ข้าก็ไม่สามารถเสี่ยงได้ ราชาชาได้พูดออกมาด้วยเสียงทุ้มต่ำ เพราะปรสิตไม่ใช่ของปลอม ถ้าข้าตายและแมนดาลาไม่แก้แค้นให้กับข้า เขาจะตายจริงๆ ดังนั้นข้าจึงคิดว่าด้วยลักษณะของเผ่ามายา แมนดาลาจะต้องไม่โกหก พิษของเขาจะต้องมีอยู่จริง ฮั่นหลางถอนหายใจออกมา ราชาชาผู้แข็งแกร่งที่สุดในเผ่ามายา ข้าไม่ได้หวังว่าเจ้าจะกลัวคำพูดเหล่านี้จากแมนดาลาจริงๆ ข้าขอบอกกับเจ้าตามตรงว่า อาจารย์ของข้าคือคืนทลาย ถ้าไม่ใช่สิ่งที่อาจารย์ของข้าทำได้ ข้าก็ไม่เชื่อว่าแมนดาลาจะสามารถทำมันได้ ราชาชาดูเหมือนจะไม่สนใจว่าใครจะเป็นอาจารย์ของฮั่นหลาง แต่เขาสนใจมากขึ้นเกี่ยวกับวิธีที่ฮั่นหลางกล่าวว่าเขาเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุด เขาขมวดคิ้ว ใครบอกเจ้าว่าข้าเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดในเผ่ามายากัน ฮั่นหลางยักไหล่แล้วพูดออกมาว่า นั่นเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในทางช้างเผือก โกหก ราชาชาได้กดเล็กน้อย หลอกลวงทั้งเพ ถ้าข้าสามารถเป็นภัยคุกคามต่อแฟนตาซีเนปจูน เขาจะต้องฆ่าข้าเมื่อนานมาแล้ว โอ้ แฟนตาซีเนปจูน เป็นนักรบที่แข็งแกร่งที่สุดในเผ่าของเจ้างั้นหรือ ความอยากรู้อยากเห็นของฮั่นหลาง พลันดีดตัวขึ้นมาอีกครั้ง นั่นเป็นเพราะเขามี ในช่วงกลางของประโยค ราชาชาได้หยุดชะงักลง และนั่นทำให้หัวใจของฮั่นหลางพลันสั่นไหว เมื่อเขารอให้ราชาชาพูดต่อ แต่ราชาชาก็ไม่ต้องการที่จะพูดมัน ไม่ว่าจะในกรณีใด เจ้าก็ต้องตายในวันนี้อย่างแน่นอน ราชาชาได้แผ่เจตจำนงแห่งการฆ่าของเขาออกมา พร้อมกับพูดออกมาว่า ข้าได้ทำการประเมินเจ้าในก่อนหน้านี้ไปแล้ว ในตอนนี้เตรียมตัวต้อนรับพายุหุ่นเชิดที่น่ากลัวที่สุดที่ข้าเก็บไว้มาตลอดชีวิตของข้า ทุกตัวต่างก็มีประสิทธิภาพมากที่สุด เพื่อที่จะบดขยี้มนุษย์ที่อ่อนแอภายในหนึ่งลมหายใจ ฉีกทั้งเจ้าและสัตว์อสูรพันธุกรรมของเจ้าออกเป็นชิ้นๆ เขาสูดลมหายใจเข้าลึก ดวงตาของเขาพันกวาดมองไปที่หุ่นเชิดที่ทรงพลังหลายร้อยตัว ปุ๊บ ท่ามกลางความเงียบ นิ้วของฮั่นหลางพันลอยอยู่เหนือจันทราทมิฬเล็กน้อย และในเวลาเดียวกัน เขาก็เปิดแหวนที่มีขนาดหนึ่งร้อยลูกบาศก์เมตร สัตว์พันธุกรรมอื่นๆ ได้ปรากฏขึ้นข้างๆฮั่นหลาง จำนวนมีไม่มากนัก ราวๆห้าสิบตัว หรือมากกว่านั้นเล็กน้อย และรวมถึงอสูรมืดผสมอีกหนึ่งตัวที่ไม่ภักดีต่อเขา เมื่อเขาได้เข้าสู่เส้นทางของเหล่าเทพเจ้า ฮั่นหลางและกลุ่มของนักควบคุมสัตว์ร้ายของเผ่าพันธุ์พระเจ้า ต่างก็อยู่ในสนามรบเดียวกันทั้งหมด พอฮั่นหลางเป็นนักรบ นักควบคุมสัตว์ร้ายย่อมไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขา ในขณะที่ฮั่นหลางจัดการกับพวกเขา เขาก็ได้เก็บเกี่ยวแหวนมิติและสิ่งของรวมถึงสัตว์พันธุกรรมของพวกเขาเอาไว้ บางส่วนสัตว์อสูรมืดผสมเหล่านั้นถูกนำออกมาแยกชิ้นส่วนโดยฮั่นหลาง เพื่อเป็นวัตถุดิบในการสร้าง ตัวอย่างเช่น วัตถุดิบจำนวนมากที่จะสร้างอสูรมืดผสมหนึ่งก็มาจากเหล่าสัตว์พันธุกรรมเหล่านี้ แต่มีบางส่วนที่มีระดับที่ดี และฮั่นหลางจึงได้เก็บพวกมันเอาไว้ก่อน และพวกมันก็กำลังอยู่ในสนามรบในขณะนี้ เพราะฮั่นหลางมักจะชอบกองกำลังที่มีขนาดเล็ก แต่ยอดเยี่ยม และสัตว์พันธุกรรมจากเผ่าพันธุ์พระเจ้าก็ไม่ได้แข็งแกร่งมากนัก ฮั่นหลางจึงไม่ชอบที่จะใช้พวกมันนัก หลังจากที่ทุกอย่างถูกเตรียมพร้อม ฮั่นหลางยังคงระมัดระวังอย่างมาก คนที่เขาไว้วางใจมากที่สุด ก็คงจะเป็นอสูรพันธุกรรม ที่เขาสร้างขึ้นมาด้วยมือของเขาเอง เขาเชื่อมั่นว่าปีศาจกรงเล็บ จิ้งจอกเงิน และภูตกรงเล็บ พวกมันจะไม่ทรยศต่อเขา แต่สัตว์กลายพันธุ์ตัวอื่นที่ถูกสร้างขึ้นมา ฮั่นหลางก็ไม่ได้ไว้วางใจพวกมันมากนัก ราชาชาพันเย้ยหยัน มีสัตว์เพียงไม่กี่สิบตัว ยังกล้าที่จะเอามาสู้กับกองทัพของข้างั้นหรือ ฮั่นหลางตอบออกไปโดยไม่ใส่ใจ เจ้าอยากจะลองงั้นหรือ ไม่จำเป็นต้องลอง ข้าบอกเจ้าแล้วว่า เจ้าจะต้องตายอย่างแน่นอน แม้แต่พระเจ้าก็ไม่สามารถช่วยเจ้าได้ ไปฉีกมนุษย์และสัตว์พันธุกรรมของเขาทั้งหมดให้ออกเป็นชิ้นๆ ราชาชาพันโบกมือของเขาและตะโกนออกไป นี่ไม่ใช่แค่สงครามระหว่างฮั่นหลางและราชาชาเท่านั้น มันเป็นสงครามระหว่างนักควบคุมสัตว์ร้ายและนักเชิดหุ่น